สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรีนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้มีพระมาให้ชมอีกแล้วครับ ก็ก่อนจะชมคลิปนะครับ ผมฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็พอดีวันนี้ได้มา3องค์นะครับ ก็เป็นสมเด็จโตนะครับ2องค์ แล้วก็พระคะแนนนะครับ ซึ่งหลวงพ่อโตวัดประดู่ฉิมพีเป็นประธานปลุกเสกนะครับ องค์นี้ ก็เป็นพระที่เล็กน่าบูชานะครับ ราคายังไม่แรงมากครับ พุทธคุณนี่เหลือล้นครับ ก็เป็นสมเด็จคะแนนนะครับ ยันตีปี 2512 ครับ หลวงพ่อโตร่วมปลุกเสกครับ จัดสร้างโดยหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ ก็พระค่อนข้างจะน่ารักดีนะครับ รุ่นนี้โดยส่วนตัวนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นของเก๊นะครับ นอกนั้นก็ขึ้นอยู่ที่สภาพความสวยอย่างเดียวครับ สวยมากสวยน้อยครับ เล่นได้สบายใจครับรุ่นนี้เนื้อหามวลสารก็ประมาณนี้ครับ จะไม่มีชิ้นทองไม่มีเกศาครับ ก็มาดู2องค์นี้ครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ผมชอบครับ ก็เป็นอนุสรณ์100ปีครับ สมเด็จโตนะครับ ปี 2515 นะครับ ก็สมเด็จโตวัดระฆังเลยครับ สมเด็จโตเนี่ยก็หลวงพ่อแพรนี่คือศรัทธามากนะครับ ท่านจึงได้ริเริ่มดำเนินการจัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ในอายุครบ100 ปีครับของสมเด็จโตนะครับ ก็เขียนว่าอนุสรณ์สมเด็จ100ปีนะครับ ก็อันนี้มีเก๊นะครับ แต่สององค์นี้มีเป็นแท้นะครับ ก็เบื้องต้นก็ดูนะครับ เนื้อพระนะครับ ผดๆเม็ดๆแบบนี้ครับ คมๆครับ ใบหน้า ตัวหนังสือนะครับ ดูขาโต๊ะดิครับ ตึงเปี้ย มาลองดู ตีกล้องดูใบหน้าครับ สมเด็จนะครับ ค่อนข้างชัดนะครับ ขออนุญาตขยับไฟแป๊บนึงครับ หน้าตาจมูกติดชัดนะครับ ความละมุนความนุ่มของเนื้อนะครับ ดูแขนดูมือนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ หัวเข่าครับ ขาโต๊ะนี่ครับ โอ้โห คมๆแบบนี้ครับ ตัวหนังสือนี่ครับ เป็นแท่งแบบนี้เลยครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ นี่ ยันนี่ขึ้นเป็นแท่งเลยครับ เห็นความคมของตัวหนังสือนะครับ จดจำให้ดีนะครับ มีเส้นสายฝนนะครับตรงนี้ นี่ ขอบข้างมีเส้นตัดนะครับ เป็นบล็อกนะครับ เส้นสายฝนตรงนี้คมๆชัดๆนะครับ มีเหมือนกันทั้งสององค์ครับ เดี๋ยวดูองค์นี้ เห็นไหมครับ นี่ นี่ดูส่วนตัวนะครับ ผมชอบดูตรงขาโต๊ะเลยครับ เป็นแท่งๆตั้งๆดีจังนะครับ มือนะครับ จมูกปากติดชัดนะครับ มาชมองค์ต่อไปดีกว่าครับ นี่ เป็นพระปกนะครับ นาคปกนะครับ ปี 2540 ครับ รุ่นเมตตาบารมีนะครับ เนื้อกระไหลทอง แบบนี้ก็ราคายังไม่แรงมากครับ แต่ว่า ค่อนข้างจะนิยมนะครับ ยังเล่นกันอยู่หลักร้อยครับ ดวงตาต้องติดชัดนะครับ เห็นไหมครับ มีเม็ดตานะครับ นี่ครับ ตรง แขนนะครับ มี บั้งๆครับ เหมือนกำไล แล้วก็กำไลตรงข้อมือนี่ครับ ทั้งสองข้างนะครับ เท้านะครับ เข่า เรียวนะครับ คมชัดนะครับ นี่เป็น ลายพญานาคนะครับ ดูสิครับ คมๆลึกๆแบบนี้นะครับ ต่อโค้ดนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็มียันพุทธซ้อนนะครับ อยู่ด้านหลังขององค์พญานาคนะครับ เป็น7เศียรนะครับ ด้านข้างก็มีเบ้าประกบนะครับ ข้างนี้ครับ ก็มีนะครับ มาดูด้านล่างครับ นี่ รอยตะไบครับ เห็นไหมครับ จำรอยตะไบดีๆนะครับ จดจำใบหน้าครับ ใบหน้าต้องไม่ผิดเพี้ยนนะครับ นี่ สวยนะครับ องค์นี้ เป็นหนึ่งรุ่นที่ นิยมนะครับ แต่ราคายังไม่แรงนะครับ พระธรรมมุนีครับแพ94ครับ รุ่นเมตตาบารมีครับ สวยเดิมคากล่องครับ ต่อไปนี่ครับ24กว่าครับ สุดยอดของความหายากนะครับ สมเด็จพุทธคุณครับ หลังแม่พิมพ์ทองเหลืองรุ่นหนึ่งครับ หายากยังไงครับ รุ่นนี้ครับสร้าง พร้อมกับสมเด็จรองพิมพ์ ปี2494ครับ ผมยังไม่เคยได้ถึง10องค์นะครับ หายากมากครับ เดี๋ยวมาลองเทียบลักษณะพระก่อนครับ เบื้องต้นพิจารณานะครับ ก็ดู ลักษณะพระครับเป็นพระกุ เห็นไหมครับ นี่ ข้างหลังก็เป็นยัน พุทธซ้อนครับ มาดู ด้านข้างกันบ้างครับ ก็พระจะ ไม่หนามากนะครับ ดูความเก่ากัน ข้างในพระองค์พระดีกว่าครับ เอาองค์กลางแล้วกันครับ สมเด็จพุทธคุณ ปี2494นะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ24กว่านี่ไม่ต้องกลัวครับความเก่า บ่งบอกถึงอายุพระนะครับใครที่ ชอบดูพระเนื้อผงนะครับ พยายามส่องบ่อยๆครับส่องประจำประจำครับ จะจดจำเนื้อพระได้ครับ หรือว่าพี่ๆท่านใด ไม่มีพระเครื่องครับ ก็ ดูคลิปของผมวนไปก็ได้ครับ ผม บางทีเจอของจริงอาจจะได้ จำเนื้อพระพิมพ์พระ สามารถจ่ายตังค์ได้เลยครับ สวยไหมครับ ความเก่า องค์สุดท้าย นี่ทั้ง3องค์ครับเป็นไง เนื้อหามวลสารครับ เนื้อเดียวกันครับ พิมพ์พระ จดจำให้แม่นนะครับ เศียรพระนะครับ หูใบหน้านะครับ หน้าอก สมาธิครับ ชั้นฐานแซม ชั้น พวกนี้ครับ จำพิมพ์จำยันด้านหลังนะครับ พุทธซ้อนแบบนี้ครับ จำได้แล้วก็เราก็มาลง กล้องดูรายละเอียดเนื้อพระเป็นแบบนี้ครับ แท้แน่นอนครับ ปี2494ครับ นี่ถือเป็น สมเด็จ อีกหนึ่งรุ่นครับ รุ่นแรกของหลวงพ่อแพนะครับ ทั้ง3องค์ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ สมเด็จ พุทธคุณครับ หลังแม่พิมพ์ทองเหลืองรุ่นหนึ่งครับ ปี2494ครับเห็นไหมครับ ยังสร้างปีเดียวกับ ลองพิมพ์นะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ วันนี้ผมก็ เลยนำเอา ข้อมูลมาให้ดูมาแนะนำนะครับ เป็นไกด์ไลน์ในการเก็บแล้วก็ ศึกษานะครับ ก็มีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ และก็ให้เช่านะครับ พวกนี้ก็ยังราคายังไม่แพงมากนะครับ ก็มีทั้งหลักร้อย แล้วก็หลักพันครับ ชุดนี้ ก็เดี๋ยวยังไง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ผมต้องสิงห์บุรี ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ